สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แดนบิทนครศรีโอเค วันนี้เราจะมาสอนเพาะกวางสามเขาคอเคซัสกันนะครับ ก็ วิธีเพาะก็เพาะง่ายๆเลยแล้วสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการผสมนะครับ ก็ให้มันโดดมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผสมนะครับ แต่ว่า ผมลงเพาะไปแล้วครับตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเอามารื้อให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ กล้องแสงกันแปลกๆเนี่ย ตัวนี้ก็ผู้ขนาดประมาณ9 85ถึง9เซนนะครับ ประมาณนั้นดูตัวเมียสั่นมากเลย การสั่นนี่น่าจะแปลว่าพร้อมแล้วมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวไปดูถังเพาะกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาเปิดฝาถังเพาะแล้วนะครับ เดี๋ยวถังเพาะขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นรูปมาให้นะครับ ก็อันนี้ก็ลงเพาะมาได้ประมาณสัปดาห์นึงแล้วครับ ก็ เคยเอาไปรื้อก่อนหน้านี้นะ เพื่อเช็คว่ามัน ตัวเมียเนี่ยมันมีไข่หรือเปล่านะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวป่านะ ยังไม่ได้เอามาผสม คือความจริงผมมีอยู่3ตัว ตัวแรกครับ ซื้อมา เรียบร้อย ผสมเสร็จหายไอ้ตัวนี้ตัวป่านี่ก็ซื้อมา ก็มีไข่ในพุงแล้วนะครับ วางไข่ในนี้ แล้วก็ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวคิดว่าน่าจะผสมนะครับ นี่ครับตัวเมีย แล้วก็ลักษณะของกวางสามเขาก็ สำหรับคอเคซัสตัวเมียนะครับ โอ้ยกล้องไม่โฟกัสเลย กล้อง เสียงนกก็เยอะ ส่วนของคอเคซัสจะเป็นขนนะ มันจะลื่นๆ แต่สำหรับของ แอตลาสมันจะเป็นหนามนะครับ โอเค ตัวเมียตัวนี้ก็ขนาดประมาณ5เซนติเมตรนะครับ ก็ตอนนั้นเอามาดูนะครับว่าเช็คว่าตัวนี้ได้ไข่หรือเปล่า ได้3ฟองนะครับ ไม่ฝ่อด้วยอ่ะ เยี่ยมไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามารื้อกันดูนะครับ อันนี้ถังเพาะขนาดเท่าไหร่ ถังเพาะขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้กว้างราวๆ 11ถึง ประมาณ19นะ กว้าง19ยาวเท่าไหร่ กว้าง19ยาว27ประมาณนี้นะครับ ลึก ความลึกก็15เอามาคูณกันนะครับ ก็พื้นที่ข้างใน แต่ว่าใส่แมทไม่เต็ม ก็เจาะรูไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับ นี่เห็นไหม ยังมีอีก โอเค เดี๋ยวเทดูกันเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนอาหารด้วยเลย ไหนๆก็รื้อออกมาละ คิดว่าจะได้ไข่กี่ฟองครับ ทิ้งจำนวนไข่ไว้เลย เดี๋ยวไปอ่านนะครับ ทายเล่นๆครับ คิดว่าได้กี่ฟองครับ มาดูกันเลยครับ ว่าจะได้กี่ฟอง เนาะ ไม่เจอเลยเว้ย อ่ะ เจอแล้วฟองหนึ่ง ฟองแรก ประเดิมครับ ฟองแรก ไข่ใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเพาะด้วงนะครับ ก็ผมอยากจะบอกไว้นะว่าไข่ที่ลีบอะ ที่มันไม่ใช่ลีบดิ ที่มันรีๆอะ ที่มันไม่กลมแล้วก็มันไม่ใหญ่อะ มันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่มันไม่มีตัว มันยัง ไม่ทัน ตัวข้างในอะ มันยังไม่ออกนะครับ มันยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ดีครับ ตัวข้างในตัวหนอนข้างในอะ โอเคจะได้เพิ่มไหม ก็วิธีเพาะก็เพาะเหมือนกวางได้เลยครับ อัดแมทแน่นๆไปเลย ตอนนี้ได้2ฟองแล้ว ไม่รู้จะได้อีกไหมอ่ะฟองที่3อ๋อไม่4ละ4ละนับผิด แล้วก็ผมจะทำการใส่เป็นกล้วยนะครับ ให้มันกินอาหาร แล้วคนอื่นเราจะเปลี่ยนเป็นผลไม้อื่นตามที่เหมาะสมก็ได้ครับ ผมใช้เป็นกล้วย โอเค น่าจะมีอีกแล้ว คงไม่หมดแค่4ฟองนะ อยู่ไหนนะ มีอีกไหมนะ เดี๋ยวโอเค เจออีกแล้วครับฟองหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็น5ฟองแล้วครับ เดี๋ยวไปดูต่อเลยครับ ว่าจะมีหรือเปล่า มันไม่ค่อยมีเยอะเลยอะ หรือมันก็กลบนี่ สีมันเนียนกันนะครับ ก็ตอนนี้ทั้งหมดก็มีประมาณ8ฟอง ใกล้จะฟักฟองหนึ่งแล้วครับ พองแล้ว โอเค เดี๋ยวไปสรุปยอดตอน จบคลิปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกัน โอเค กลับมาแล้วครับ ก็สรุปก็ได้ไข่มา5ฟองนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็ไม่ถึงเดือนด้วยแหละ ประมาณ5วันได้ครับ โอเค ประมาณสัปดาห์หนึ่ง อันนี้ก็ใส่ขอนไม้ไม่ใช่ให้มันไข่นะ คือกันเวลามันหงายท้องอ่ะ มันจะได้หมุนด้วย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาหารแล้วก็จบคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ขอติดตาม ฝากติดตามชมด้วยครับ ลากล้องหน่อยครับ คุณแม่ คุณแม่ครับ ลากล้องหน่อย โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย